สหกรณ์การเกษตรด่านมะขามเตี้ยจำกัด ตั้งอยู่เลขที่ สองห้าเก้า ตำบลด่านมะขามเตี้ย อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี จดทะเบียนขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ซึ่งในอำเภอด่านมะขามเตี้ย มี สี่ ตำบลคือ ตำบลจระเข้เผือก ตำบลกลอนโด ตำบลด่านมะขามเตี้ย และตำบลหนองไผ่ ย้อนเวลากลับไปเมื่อ สิบเก้า ปีก่อน สหกรณ์ยังไม่ได้ดำเนินธุรกิจเป็นเวลา สี่ถึงห้า ปี เพียงแค่รับสินค้าจากชุมนุมมาจำหน่ายให้แก่สมาชิกเป็นบางอย่างเท่านั้น จึงไม่ประสบผลสำเร็จเท่าที่ควร จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ คุณนิ่มนวลพิษปรีชา สหกรณ์อำเภอในขณะนั้น เข้ามาบุกเบิกฟื้นฟูสหกรณ์จากเงินสดในมือ ซึ่งเหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทจึงเริ่มเปิดรับสมัครสมาชิกใหม่ และให้ความรู้กับประชาชน เกี่ยวกับเรื่องระบบสหกรณ์ หลักการ อุดมการณ์ และวิธีการสหกรณ์ ในพื้นที่อำเภอด่านมะขามเตี้ย โดยนำเงินทุนครั้งแรกมาจากกองทุนพัฒนาสหกรณ์ จำนวนทั้งสิ้น สามแสน บาท เพื่อใช้เป็นทุนในการดำเนินธุรกิจ และต่อยอดธุรกิจต่างๆ ทำให้มีผลกำไรเพิ่มขึ้นทุกปี และได้ดำเนินกิจการสหกรณ์อย่างเต็มรูปแบบจนมีกำไรเพิ่มขึ้นจนถึงปัจจุบัน สหกรณ์การเกษตรด่านมะขามเตี้ยจำกัด มีวิสัยทัศน์ในการบริหารงานคือ มุ่งส่งเสริมธุรกิจ ความรู้วิชาการ นวัตกรรมความคิด เพื่อตอบสนองความต้องการของสมาชิก สร้างเครือข่ายพัฒนาสหกรณ์ ดำรงไว้ด้วยความศรัทธาและสามัคคี และพันธกิจคือ ตอบสนองความต้องการของสมาชิก ปฏิบัติงานด้วยความโปร่งใสและมีจริยธรรม ให้บริการอย่างเท่าเทียมและทั่วถึง สอดคล้องต่อสภาพเศรษฐกิจและสังคม ปัจจุบันสหกรณ์ให้บริการแก่สมาชิก สี่ ธุรกิจหลัก คือ หนึ่ง ธุรกิจรับฝากเงิน สอง ธุรกิจสินเชื่อ สาม ธุรกิจจัดหาสินค้ามาจำหน่าย และ สี่ ธุรกิจบริการ
สินค้าก็วัสดุทางการเกษตรและของเครื่องอุปโภคบริโภค ทุกด้านที่สมาชิกต้องการเครื่องไฟฟ้าต่างๆอะค่ะ เพราะว่าสหกรณ์นี่เป็นของสมาชิก สมาชิกถือหุ้นอยู่ในสหกรณ์และทุกอย่างที่สมาชิกทำธุรกิจกับสหกรณ์นี่จะได้แบ่งแบ่งคืนในรูปในรูปของปันผลเฉลี่ยคืนให้สมาชิกทุกท่าน ปีที่ผ่านมานะ สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยเรามีกำไรประมาณ แปดล้านหก เราก็ปันผลให้สมาชิกประมาณร้อยละเจ็ดนะคะ ปันผลไปสี่ล้าน แล้วก็เฉลี่ยคืนต่างๆ คือผลกำไรนี่กลับคืนสู่สมาชิก เราก็เป็นพนักงานบริหารจัดการให้ถูกต้องแล้วก็โปร่งใสคณะกรรมการก็ช่วยกันบริหาร
นอกจากนั้นยังมีธุรกิจเพิ่มเติมที่สหกรณ์ได้ดำเนินการดังนี้ ธุรกิจนวดแผนไทย ธุรกิจร้านเสริมสวย ธุรกิจร้านเสื้อผ้า ธุรกิจร้านกาแฟสด ร้านค้าชุมชน และร้านอาหารของสหกรณ์ในการเชื่อมโยงธุรกิจของสหกรณ์ มีทั้งการเชื่อมโยงทางด้านเงินรับฝาก และการจัดหาสินค้ามาจำหน่ายจากสหกรณ์ และกลุ่มเกษตรกรทั้งในจังหวัดกาญจนบุรี และจังหวัดใกล้เคียงเช่นจังหวัดราชบุรี ซึ่งเป็นการนำทรัพยากรเศรษฐกิจ และสินค้าหลักของสหกรณ์ มาเสริมพลังซึ่งกันและกัน และยกระดับความเข้มแข็งของธุรกิจสหกรณ์ให้มากขึ้น จุดเด่นของสหกรณ์ หนึ่ง มีคณะกรรมการบริหารงานชัดเจน สามารถตอบสนองความต้องการของสมาชิกเป็นอย่างดี สอง มีเจ้าหน้าที่พนักงานฝ่ายจัดการ และมีการมอบหมายหน้าที่ความรับผิดชอบอย่างชัดเจน สาม มีการระดมทุนดำเนินงาน โดยการถือหุ้นอย่างสม่ำเสมอ และมีการรับฝากเงินจากสมาชิกและสหกรณ์อื่นอย่างต่อเนื่อง สี่ มีการขยายธุรกิจจัดหาสินค้ามาจำหน่ายอย่างต่อเนื่อง และมีการเชื่อมโยงเครือข่ายสหกรณ์ในจังหวัด และต่างจังหวัดอย่างต่อเนื่อง ห้า มีอาคารและสถานที่ตั้งเป็นของตนเอง หก สหกรณ์มีการจัดทำแผนงานเพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินงานของสหกรณ์อย่างชัดเจน เจ็ด สหกรณ์มีการกำหนดข้อบังคับและระเบียบถือใช้โดยได้รับความเห็นชอบจากนายทะเบียนสหกรณ์กำหนดถือใช้ปฏิบัติ แปด สหกรณ์มีอุปกรณ์เครื่องมือที่ทันสมัยและเอื้อต่อการทำงานของเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงาน นอกจากนั้น สหกรณ์การเกษตรด่านมะขามเตี้ยจำกัด ได้จัดสวัสดิการการประกันชีวิตเพื่อช่วยเหลือสมาชิก เช่น สหกรณ์จัดทำประกันชีวิตเพื่อไม่ให้สมาชิกมีปัญหาในกรณีเสียชีวิตระหว่างผู้กู้และผู้ค้ำประกัน และสหกรณ์ก็จะไม่มีปัญหาในกรณีที่สมาชิกเป็นหนี้ สำหรับแผนงานในอนาคต สหกรณ์การเกษตรด่านมะขามเตี้ยจำกัด มีความพร้อมที่จะจัดทำตลาดกลาง เพื่อรวบรวมผลผลิตจากสมาชิกในเขตอำเภอด่านมะขามเตี้ย และรองรับการกระจายสินค้าเข้าสู่ชายแดนทวาย พร้อมทั้งการจัดตั้งศูนย์พัฒนาเด็กและเยาวชนของสมาชิก เพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไป ความสำเร็จของสหกรณ์ด่านมะขามเตี้ยจำกัด คือหัวใจของความเป็นสหกรณ์ ซึ่งประกอบด้วยสมาชิก คณะกรรมการดำเนินงาน และฝ่ายจัดการ ที่ทุกคนทุกฝ่าย ร่วมแรง ร่วมใจ รู้บทบาทหน้าที่ของตนเอง ช่วยเหลือเกื้อกูล และขับเคลื่อนสหกรณ์แห่งนี้ ให้เดินไปสู่เป้าหมาย ที่จะสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับสมาชิกทุกคน เพื่อประโยชน์ของมวลสมาชิก และชุมชนเป็นที่ตั้ง ดังวัตถุประสงค์ของสหกรณ์ที่ได้วางไว้ ต้องการให้สมาชิกอยู่ดีกินดี